สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มาแนะนำมารีวิว Power Amp อีกแท่นหนึ่งนะครับ เป็นของแบรนด์ JL Audio นะฮะ JL Audio ก็เจ้าของอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ก็เป็นของไทยนะครับผมก็เป็นคนไทยนำเข้ามาขายก็ทำแบรนด์ JL Audio เนี่ยก็โด่งดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี ยี่สิบเอ็ด พี วี อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ยี่สิบห้า ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Power Amp นะครับ อ่า อ่าของ JL นะครับ รุ่น เอส พี สองพันสี่ คิว นะฮะ เอส พี สองพันสี่ คิว นะครับ ซึ่งเป็นระบบ Switching นะครับ น้ำหนักเบานะครับนะ เบาแรงนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นคลัส ที ดี สี่ Channel นะครับ ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ Channel นะครับ ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ Channel นะครับ ใช้ขับอะไรได้บ้างช่าง X นะครับ ใช้ขับเบสได้นะครับ Channel ละสองดอก นะครับ ใช้ขับกลางแหลมได้ Channel ละสามดอกนะครับ น่าจะไม่เกินนี้นะครับผม ขับแหลมได้นะครับ กลางแหลมนะครับ รวมกันได้ หรือท่านจะไปขับมอนิเตอร์ได้นะครับ เอาไปขับตู้ Armature อย่างเงี้ย เพราะ Armature ส่วนมากมันเป็นตู้ ห้าดอกอะเนาะ กลางสาม กลางสามดอก แล้วก็แหลมสองนะ ส่วนมากจะเป็นแบบประมาณนี้ก็ไปขับได้ Channel ละตู้อย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ในส่วนของราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ ราคามาดีนะครับผม ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่างเจ้าตลาดก็ แบรนด์ที่เราติดหูกันคุ้นกันนะครับ ก็ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถูกกว่า แล้วก็การรับประกันการเคลม อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่แอมทุกรุ่นของ อ่า JL เห็นเขาบอกว่ารับประกันปีหรือสองปี สองปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสองปีเลยทีเดียว นะครับ ใช้งานยาวๆสำหรับคลาส ที ดี ระบบ Switching นะครับ Switching ดูจาก ในรูปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าน่าจะเป็น Switching แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ อันนี้ก็คือเดาๆนะครับ ในส่วนของ Switching ดูในรูปก็จะเป็นวงจรนะครับ สองวงจรนะครับ Switching A ใช้กับ Channel หนึ่ง Channel สอง นะครับ Channel B นะครับ Switching B นะครับ ใช้กับ Channel สาม Channel สี่ นะครับ ซึ่งดีนะ การทำ Power Amp สี่ Channel นะครับ ก็ควรทำแหล่งจ่ายไฟสองชุดแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ในส่วนของราคาก็ถือว่าไม่แรง ถ้าเทียบกับกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ Channel นะครับ เอาไปเล่นชุด สี่คูณสี่ ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าราคาเงินนั่นเองนะครับ น้ำหนักเบานะครับ หน้าตาสวยหล่อเหลาสำหรับ JL Audio นะครับ อยากให้รีวิว Power Amp รุ่นไหน คอมเมนต์ด้านล่างคลิป